วันนี้กุ้งย่างชีสครับ ลูกสาวคนโตจัดการก่อนเลยครับ นี่ครับ ย่างชีส จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ครับ อร่อยมาก ดูหน้าตาเขา จัดจ้านมากครับ ปล่อยผ่านไม่ได้เลย ต้องอัดคลิปไว้เลยครับ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ กุ้งย่างชีสครับ น้ำจิ้มอร่อยอร่อยครับ กินน่าอร่อยมาก แม่เขาแกะกุ้งมาแล้วครับ ไม่ต้องห่วงเลย แม่แกะกุ้งให้แล้วเหลือแต่เนื้อครับ เนี่ยขาวๆคือชีสครับชีส พอดี ไปจิกเอาบ้านนู้นมา หวังว่าป้าคงไม่ว่าครับ จัดการ อร่อยมากครับ หลานกินอร่อยมากเลย นี่ครับกุ้งย่างเสร็จแล้วครับอบชีส ชีสละลายแล้วก็ คลุกกับกุ้งครับ อร่อยมาก ของโปรดของโปรด ร้อนร้อน <laughs> เอาโซเชียลก็ติดตามครับ ใส่ไข่ไปด้วยครับ คนครับ คนกับกุ้งที่ย่างไว้แล้วครับใส่ไข่ใส่ชีสไปด้วยครับ อย่างกับพิซซ่าดีๆนี่เองครับ ขาวๆก็คือไข่ด้วยแล้วก็ชีสด้วยครับ ต้องกวาดมาให้หมดเลย นี่ โอ้ นัวๆครับนัวๆลำๆเมาะๆเลย นี่ พลาดไม่ได้ครับเด็กรู้จักกินครับ ต้องบอกเลยของอร่อย เอาไลน์เด้ง Messenger เด้งแล้ว ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งครับ ว่า เดี๋ยวไข่ไม่สุก พอมันหมาดแล้วก็คนครับ ต้องบอกเลย ของอร่อย นี่พริกคนไข่คลุกชีส กับกุ้ง แหมมาดุมาดุมาดุ โอ้โห ไม่ได้ห่วงแล้วครับกิน จุใจครับ อดถ่ายไม่ได้จริงๆคนกำลังกินอร่อยอร่อยนี่ ถ่ายให้เห็นเลยว่า มันอร่อยจริงไม่ต้องเฟกครับ คนพิถีพิถันมาก มีปรับอุณหภูมิด้วยครับ เบาๆ แรงไปเดี๋ยวมันไม่สุก หรือว่าสุก ปานกลาง งานนี้เราต้องลงมือเองแล้วครับ หลังจากลูกสาวคนโตไปแล้วก็จัดการให้ลูกสาวคนเล็กครับ ซึ่งนาง กำลัง พักผ่อน นอนหลับอยู่ <laughs> ตามไป นี่ครับ ย่างไปก่อน แล้วก็ชีสนี้ไว้ทีหลัง ย่างไปเรื่อยๆก่อนครับ นี่ก็นี่ระดับ 3ระดับ4แล้วครับ ค่อยไปเรื่อยๆครับ ย่างพริกไปเรื่อยๆเอามันสุก เมื่อกี้พี่สาวเขา ย่างให้สุกแล้วครับ แล้วก็ไปย่างชีสเนี่ยตรงไม่ไหม้เนี่ยย่างชีส ทิ้งให้มันสุกแล้ว ค่อยคลุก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  มันจะอร่อย แต่ตอนนี้คือเริ่มกระบวนการใหม่ ใช้กระทะเดิมครับ ประหยัดประหยัด ไม่ช่างมันเดี๋ยวเราขัดออกได้ครับ เนี่ยขัดจนเชฟร่อนนั่นเนี่ยเชฟร่อนหายไปหมดแล้ว <laughs> ไม่มีควันครับ เนี่ยเสียงเริ่มมาแล้ว พริกครับ คอยพริกเนี่ยเริ่มสุกแล้ว นี่สีเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ อย่าให้ติดกระทะนะครับ ติดเตาย่างไม่ได้เลย อันตราย เริ่มแล้วเนี่ย เริ่มพลิกไม่ทันแล้วครับ กุ้งปอกเปลือกแล้วมันสุกง่ายอะ ใช้ตะเกียบไม่ถนัดครับ ใช้แต่ไม้หนีบนะ ดูก็รู้ครับผมคีบ ตะเกียบไม่ถนัด แต่ก็พอไปได้ครับนี่ ใช้งานได้ก็เอาแล้วเรา ให้มันคีบติดก็โอเคแล้ว รอไปครับ ย่างให้เสร็จ เอาให้สุก ส่วนชีสเดี๋ยวไปเวฟเอาก็ได้ครับ เวฟให้มันร้อนๆก็ราด ใช้ได้แล้ว นะครับ เริ่ม โอ้ นี่ของเก่าครับของเก่า พอโดนความร้อนแล้วก็เปิดเอาไว้ ดันออก โอ้ ขาดบานเลยครับ นี่ชีสล้วนๆเลยเนี่ย ชีสกับไข่ เอาไว้ก่อนเอารอบนอกดีกว่า พลิกครับ แล้วลอกสอง พลิก เริ่มสุกแล้ว ย่างไป โอ้ เดี๋ยวนะ เบาหน่อย รุนแรงไปหน่อย เดี๋ยวจะไหม้ก่อน ก่อนที่เราจะพลิก เบาก็ช่วยอุณหภูมิครับอุณหภูมิพวกเตาเนี่ย เหมือนเราหลีแก๊สอะครับ อ๋อพลิกยาวอะ ได้ อีกรอบก็สุกแล้วครับนี่ เพราะว่าสีมันเปลี่ยนแล้วสุกแล้วแน่นอน มีอีกนะครับ กุ้ง ย่างพอประมาณก่อน พลิกอีกรอบก็สุกแล้วครับ แค่นี้ก็ ใช้ได้แล้วครับ เอาสุกเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูตอนสุกเลยเรียบร้อยครับ สุกแล้ว นี่ครับ กุ้งย่าง แบบเนื้อล้วนๆนะครับ เอาพวกหัวออกแล้วก็ พวก อะไร ข้างนอกออกแล้วนี่ครับ เหลือแต่เนื้อกุ้งครับ นี่ครับย่างสุกแล้ว แล้วก็ไป เวฟชีสราดใส่ แค่นี้ก็จบแล้วครับ นะครับ ย่างใหม่ๆเลย นี่ โอ้ สุกแล้วครับ ใช้เวลาไม่นาน แต่ แกะกุ้งก็นานอยู่ นี่ครับ ตัวเบลอเลย น่ากินครับ เดี๋ยวราดชีส เวฟให้ลูกคนเล็กครับ ลำลำมอๆแน่นอน ใครจะเอามาทำก็ไม่ สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ทำอย่างเงี้ย ง่ายๆครับ ให้เด็กๆกินหรือว่าเรากินแก้มก็ได้ครับ แก้มน้ำชา อบชีส ย่างชีส คลุกชีสหน่อย โอ้โห ลำลำเมาะๆครับ จบคลิปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ไปเลยครับ สวัสดีครับ